เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเองก็มีคนมองว่าเร่งรีบนะฮะเพราะจริงๆจะมีการผลักดันร่างที่เป็นทั้งฉบับอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้มาเสนอแก้ไขแบบรายมาตราโดยเฉพาะเรื่องของการลดนะฮะอำนาจในการตรวจสอบของหน่วยงานองค์กรอิสระรวมถึงลดอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญรวมถึงการชี้ขาดในการตัดสินเรื่องของการจะเอาคนดำรงตำแหน่งจากการเมืองออกเนี่ยมันเป็นเรื่องของนักการเมืองหรือเรื่องของประชาชนกันแน่นี่เป็นการตั้งคำถามนะครับซึ่งเรื่องนี้เองนะครับหนึ่งในเขาเรียกว่าพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติครับวันนี้คุณธนกรก็ออกมาสะกิดนะครับว่าอยากให้รัฐสภาเนี่ยมีความรอบคอบครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับปมจริยธรรมซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยหลังนะฮะถูกมองว่าเป็นการเอื้อนักการเมืองเสียเองนะครับชี้นะครับว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เป็นฉบับปราบโกงควรยกมาตรฐานไว้สูงๆนะครับหวังสกัดคนไร้คุณธรรมเข้าสู่อำนาจนะฮะแนะอะไรนะฮะรัฐบาลเนี่ยควรจะมาโฟกัสเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องก่อนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นเรื่องของนักการเมืองเป็นหลักนะครับก็เรื่องนี้ครับคุณธนกรนะฮะวังบุญคงชนะครับอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติครับกล่าวถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยนะฮะและพรรคประชาชนกำลังเตรียมเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบรายมาตราเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ของสสและรัฐมนตรีนะครับซึ่งฝ่ายค้านโดยพรรคประชาชนก็เห็นพ้องด้วยนั้นนะฮะคุณธนกรนะฮะย้ำนะฮะว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงและผ่านการทำประชามติของประชาชนหากจะเป็นการแก้ไขแบบรายมาตราก็ควรแก้ในส่วนที่จำเป็นเร่งด่วนหรือแก้ปัญหาเรื่องปากท้องให้ประชาชนก่อนจะดีกว่าโดยรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 นะครับมีเจตนารมณ์สำคัญในการป้องกันบุคคลที่ปราศจากคุณธรรมจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตครับเข้ามามีอำนาจในการบริหารบ้านเมืองหากมีการแก้ไขตรงนี้หรือทำให้เบาลงอาจจะเป็นการเปิดช่องนะครับให้บุคคลที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตนะฮะโดยแท้เนี่ยเข้ามามีอำนาจได้ครับคุณธนกรยังย้ำนะฮะว่ากรอบของคำว่าจริยธรรมในรัฐธรรมนูญนะครับถือเป็นด่านพิสูจน์เพื่อใช้กลั่นกรองบุคคลที่ก้าวเข้าสู่อำนาจนะครับว่าเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมหรือไม่เป็นการตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้นและหากแต่งตั้งให้คนที่มีความประพฤติผิดทางจริยธรรมเข้ามาบริหารบ้านเมืองครับอาจจะส่งผลเสียต่อประเทศชาติและประชาชนได้ครับดังนั้นตนเนี่ยจึงเห็นด้วยที่ควรยึดและยกมาตรฐานตามรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงให้สูงเข้าไว้นะครับแล้วก็คุณธนกรยังย้ำอีกนะครับว่าผมเชื่อนะครับว่าท่านสส ท่านรัฐมนตรีทุกคนต่างก็หวังดีและตั้งใจทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองกันอยู่แล้วประชาชนต้องการผู้บริหารประเทศที่มีมาตรฐานมีคุณธรรมมีจริยธรรมมีความซื่อสัตย์สุจริตครับเข้ามาปกครองบ้านเมืองจึงนะฮะอยากจะขอฝากรัฐสภาครับให้มีการคิดทบทวนในประเด็นนี้ให้รอบคอบเพราะถ้ารัฐสภาทั้งสสและสวเนี่ยร่วมกันแก้รัฐธรรมนูญในเรื่องของจริยธรรมดังกล่าว อาจจะถูกสังคมและประชาชนมองนะครับว่าเป็นการแก้ไขเพื่อตัวเองแก้เพื่อนักการเมืองเสียเองและหากถูกยื่นนะฮะเรื่องร้องให้ตรวจสอบอาจสอบไปทางที่ขัดต่อกฎหมายจึงควรคิดพิจารณาให้รอบคอบครับคุณธนกรนะครับรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติให้ความเห็นไว้แบบนี้ครับ